ซิ่นหมักโคลนสุโขทัยลายบัวไหลค่ะ เชิงลายน้ำอ่างผืนนี้ สีฟ้าอ่อนๆยกสีทองดอกบวบค่ะ ครูรินสวัสดีค่ะ มากันอีกแล้วนะคะ กับซิ่นหมักโคลนงานเป๊ะงานปังค่ะ คือหัวตัวแล้วก็เชิงนะคะ เป็นงานที่คุมโทนมาแล้ว แล้วก็สีมีความเป็นเอกภาพมากค่ะ ลายบัวไหลนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะของลายบัวไหลดอกผ้าจะมีความวิจิตรนะคะ เป็นลายที่เราเก็บงานขึ้นมาใหม่ค่ะ ซึ่งเพิ่งเคยเห็นในลำดับต้นๆนะคะ เราขายมาประมาณ สองถึงสาม ผืนเท่านั้นเองค่ะ ดูลักษณะของผ้าที่ดีนะคะ จะมีความเงาวาวต้องกับแสงแบบนี้เลยค่ะ มีความละเอียดนะคะ คุณสมบัติของผ้าหมักโคลนคือนะคะ นุ่มพลิ้วไหวนุ่งแล้วไม่ร้อนค่ะ ผืนนี้บุผ้ากาวแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่คือลักษณะของงานทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยคัดสรรโดยคนท้องถิ่นค่ะ นี่คืออ่าความงามทางด้านเชิงนะคะ เชิงลายน้ำอ่างตามอัตลักษณ์ของจังหวัดสุโขทัยใช้ได้สีเดียวกันค่ะ ออกแบบคุมโทนมาเพื่อกันและกันนะคะ ตัวสวยงามเชิงเด่นสีหวานค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสัมผัสผ้าให้ดูว่าผ้านุ่มมากๆ คุณสามารถนุ่งได้หลายแบบ แบบนี้ครูรินนุ่งหน้านางนะคะ นี่คือความงามบริเวณด้านข้างค่ะ เดี๋ยวครูรินพาไปชมทุกๆด้านเลยนะคะ สวยทุกมุมงามทุกองศาจริงๆค่ะ นี่คือรอยต่อรอยเย็บนะคะ ครูรินเย็บติดกันไว้เป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ ใครที่นุ่งผ้าเป็นนะคะ นุ่งได้เลยสำหรับใครที่ไม่ถนัดในการนุ่งซิ่นเองแกะบริเวณนี้และตัดสำเร็จได้นะคะ ตัดได้หลายแบบด้วยค่ะ นี่คือผ้าทอมือแท้จากจังหวัดสุโขทัยอีกหนึ่งพื้นที่ขอนะขออนุญาตแนะนำเลยนะคะ ครูรินมีหลากหลายช่องทางนะคะ หากชอบผ้าผืนนี้ราคา สองพันสองร้อย บาทขนาด หนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตรคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรค่ะ ครูรินมีหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ โทรทักถามเข้ามาได้นะคะ แล้วก็สามารถใช้หมายเลขโทรศัพท์เพิ่มเพื่อนทางไลน์ได้ค่ะ ฝาก เฟซบุ๊ก ผ้าทอภาคเหนือ by ครูริน และฝากกดติดตามเป็นกำลังใจทางช่อง YouTube ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ